สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม First ในรายการ The Peak Review ครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้เลยครับ Canon EOS R50 ตัวนี้เลย ถ้าใครได้ตามผมนะครับ ทางช่องทาง Facebook ThePeakFoto เนาะก็จะรู้ว่าผมเพิ่งไป field test นะครับ เจ้าตัวกล้องตัวทั้งเจ้าตัว อาร์ ห้าสิบ ตัวนี้ แล้วก็เจ้าตัว Canon EOS R8 นะครับพอผมได้ลองเจ้าตัว Canon EOS R50 ตัวนี้ครับ ผมก็ได้โทรหาทาง Zoom Camera เฮ้ย พี่หากล้องให้หน่อยอยากได้สีขาว เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ ตอนที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้มีงาน Big Camera Festival เนาะที่พารากอน แต่คลิปนี้ก็จะลงกันไม่ทันเนาะซึ่งในงานนะครับมีของนะ อาร์ ห้าสิบ แต่ไม่มีสีขาวนะครับที่ผมอยากได้ ผมก็เลยโทรหาซูมว่าเฮ้ยมีไหมเจ้าตัว อาร์ ห้าสิบ สีขาวนี่นะครับสีขาว ซึ่งมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะหายากเท่าที่ผมได้คุยกับทาง Canon นะครับ อาร์ ห้าสิบ สีขาวในประเทศไทยตอนนี้น่าจะมีไม่ถึง สามสิบ ตัวนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเจ้าตัวสีดำแล้วก็คนทั่วไปชอบสีดำแต่ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวสีขาวนะครับมันมีความตะมุตะมินะครับมากกว่า ถ้าถามนะครับว่าทำไมผมถึงสนใจเจ้าตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยผมรู้สึกว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องที่มี potential นะครับในการที่จะเอาไปต่อยอดต่อนะครับได้ค่อนข้างจะเยอะมากๆเนาะซึ่งตัวนี้จะมีเจ้าตัวระบบ เอ ไอ เนาะที่ทำให้เรานะครับสามารถทำงานนะครับได้ค่อนข้างจะโอเคมากยิ่งขึ้นนะครับมีความฉลาดกว่ากล้องตัวเก่าของผมเนาะอย่างเจ้าตัวนี้นะครับ อาร์ เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู ก็ต้องบอกครับจริงๆ อาร์ เอ็ม ห้าสิบ ผมค่อนข้างจะไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าผมมีกล้องที่ผมรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายพอๆกันนะครับแต่คุณภาพดีกว่าค่อนข้างจะเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ แต่เจ้าตัวนี้นะครับจะมีระบบพวก เอ ไอ นะครับอย่างที่แจ้งไป ซึ่งทำให้ผมรู้สึกนะครับผมน่าจะสนุกกับเจ้าตัว อาร์ ห้าสิบ ตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้าตัว Canon EOS ห้าสิบ ตัวนี้ข้างในมีอะไรบ้าง วิธีการใช้งานคร่าวๆครับของเจ้าตัวนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็เหตุผลเพิ่มเติมว่าทำไมผมถึงซื้อเจ้าตัว Canon EOS R ห้าสิบ ตัวนี้ครับเรามา unbox ครับเจ้าตัว Canon EOS R ห้าสิบ กันเนาะมาเรามา unbox กันเลยนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่ต้องบอกว่ามีการแกะนะครับเพื่อ test ตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้มีความเรียบร้อยนะครับ เหมือนเวลาที่เขาให้มาเนาะอันนี้ก็คืออาจจะมีเจ้าตัวใบรับประกันนะครับ ซึ่งจริงๆเราสามารถลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์ได้ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ เจ้าตัว image dot canon นะครับนี่พอเปิดมาอ่ะเราขออนุญาตเอากล้องออกมาก่อนเนาะตัวนี้นะครับก็จะมีสายนะครับที่จะเอาไว้เสียบกับเจ้าตัวแท่นชาร์จตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เราสามารถชาร์จนะครับผ่านเจ้าตัวช่อง ยู เอส บี-C ได้ อาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับในยุคนี้ต่อ ส่วนนี้ครับก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเจ้าตัวเลนส์นะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้ที่เขาให้มาจะเป็นเจ้าตัว อาร์ เอฟ สิบแปด สี่สิบห้า มิลนะครับ ก็ระยะอาจจะแคบไปนิดนึงเนาะสำหรับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลนส์ที่ลักษณะที่เป็นเจ้าตัวบิดนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้จะไม่สามารถแบบเฮ้ยเปิดค้างไว้นะครับได้นั่นเอง เพื่อที่จะตัวนี้นะครับจะลดขนาดของเจ้าตัวเลนส์นั่นเองครับ เสียดายเนาะเจ้าตัวฝาแคปนะครับน่าจะเป็นสีเงินน่าจะเฮ้ยมีความแบบเข้ากันมากกว่านี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บพวกนู้นพวกนี้แป๊บนึงเนาะนี่อ๋ออย่างหนึ่งนะครับก็จะมีสายเจ้าตัว Canon มาให้ซึ่งปกติผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้พวกสายนู่นนี่เนาะอันนี้ขออนุญาตเก็บกันก่อนอะไรที่ไม่จำเป็นต่อการใช้งานของผมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Canon EOS R ห้าสิบ นั่นเอง บอกเลยว่า body ค่อนข้างจะสวยเสียดายอีกอย่างหนึ่งคือเจ้าตัวนี้ตัว iCap เนาะมันไม่ใช่สีขาวอ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บพวกอุปกรณ์สักครู่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ ถ้าให้ผมพรีวิวเจ้าตัวกล้อง Canon EOS R ห้าสิบ ตัวนี้แบบสั้นๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็จะมีความใกล้เคียงกับเจ้าตัว Canon EOS M ห้าสิบ Mark ทู ตัวนี้นะครับ อยู่พอสมควรเลยอ่ะต้องบอกกันตามตรงนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเน้นดูในเจ้าตัวนี้นะครับ ว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูกันจริงๆครับ คือเจ้าตัวโหมดนี้คือ ตัวนี้นะครับคือเจ้าตัว Advanced Plus นะครับ ซึ่งการทำงานของมันนะครับจะเหมาะสำหรับมือใหม่ค่อนข้างจะมาก ซึ่งเจ้าตัวกล้องตัวนี้จะมีเจ้าตัวนี้เลยครับ Creative Assist นะครับ เราสามารถปรับนะครับตาม preset ว่าเฮ้ยเราอยากได้เป็นสีแบบ Vivid Soft Warm Cool นะครับ คือจริงๆต้องบอกว่าฟังก์ชันพวกนี้ครับ กล้องแทบทุกตัวมันมี แต่วิธีการใช้งานครับมันไม่ได้ง่ายแบบนี้คืออันเนี้ยมันคือวิธีการทำงานนะครับที่ค่อนข้างจะง่ายอย่างเช่นเจ้าตัว Blur Sharp นะครับก็คือเป็นการแบบปรับความแน่ชัดหลังเบลอคือปกติมันไม่ได้ง่ายขนาดนี้ครับเนาะปรับความสว่างไม่อยากให้มันสว่างก็ค่อนข้างจะ real time นะครับอยู่ประมาณหนึ่งเลยนี่ฟึบฟึบฟึบอ่าแล้วก็เราสามารถตั้งนะครับนอกจาก Creative Assist นะครับมี Creative Bracketing นะครับก็คือเวลาที่เราถ่ายครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะมีนะครับสีให้เราเลือกหลาย ๆ แบบนะกัน ซึ่งมันก็จะดูนะครับตามความเหมาะสมของเราแล้วก็มีเจ้าตัวนี้ครับ Advanced อ่าพอเรากดเข้าไปมันก็จะมีความ Advanced นะครับเพิ่มขึ้นเหมาะสำหรับคนที่เริ่มทำงานเป็นแล้วนั่นเองครับนี่ฟึบอ่าแบบนู้นแบบนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถปรับพวกไฟ RAW ได้นะครับเหมือนพวกกล้องใหญ่ๆเลย สิ่งที่ผมจะให้ดูต่อไปครับคือเจ้าตัวนี้เลย Hybrid Auto ครับ เป็นสิ่งที่เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเจ๋งมากๆ ผมเพิ่งรู้นะครับ คือ let's say ว่าเวลาที่เราถ่ายใช่ไหมครับนี่ผมถ่ายตัวเองเซลฟี่นะครับแบบนี้ สาม สอง หนึ่ง ผมจะให้ดูเนาะนี่เวลาที่เรากลับมาดูนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลย มันจะเหมือนแบบเป็นวิดีโอช็อตสั้นๆ ก่อนหน้า แล้วก็เป็นรูปเรานะครับ คือแบบเฮ้ยมันครีเอทีฟจริงๆอ่ะเป็นสิ่งที่แบบมันน่าสนใจมากๆสำหรับเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับ แบบสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้แบบเก่งเรื่องกล้องมากตัวนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยครับ แล้วก็อีกหมวดหนึ่งนะครับ นอกจาก Hybrid Auto ที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ คือเจ้าตัวนี้เลย Creative Filter เราสามารถกด Filter นะครับแบบที่เรานะครับต้องการเช่นอยากได้ขาว อยากได้ Soft Focus อยากได้ Fisheye Effect นะครับ ซึ่งทุกอย่างอ่ะมันจะถูกประมวลผลนะครับในกล้องเลยถือว่าเฮ้ยเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งถ้าใครเป็นมือใหม่แล้วต้องการทำนู่นทำนี่ไม่ได้แบบเก่งมาก ตัวนี้น่าสนใจมากๆครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องการลองใช้แบบคร่าวๆเร็วๆนะครับว่าเฮ้ยมันเจ๋งยังไงบ้าง แล้วก็การนะครับสอนใช้งานแบบเบื้องต้นมากๆนะครับใครที่รอรีวิวเต็มนะครับของเจ้าตัว Canon EOS R ห้าสิบ ตัวเนี้ยน่าจะอยู่ช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำให้ทุกคนดูเนอะว่าเฮ้ยตัวนี้มันเจ๋งยังไงอะไรบ้างนะครับส่วนเลนส์ที่ผมจะใช้ด้วยนะครับก็จะมีเจ้าตัวทั้งเจ้าตัวเลนส์ kit นะครับแล้วก็เจ้าตัวเลนส์ที่ผมซื้อไว้สักพักหนึ่งแล้วเนาะแต่ไม่ได้ใช้เลยเพราะไม่มีกล้องคือ อาร์ เอฟ ห้าสิบ มิลฟึบอ่าโฟกัสนะครับ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ก็น่าจะได้ใช้นะครับกับเจ้าตัว อาร์ ห้าสิบ กันแบบบ่อยๆครับโดยราคาของเจ้าตัว Canon EOS R ห้าสิบ ตัวนี้พร้อมกับเจ้าตัวเลนส์ kit นะครับจะอยู่ที่ สองหมื่น มื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ก็ผมว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะไม่แพงนะครับ ใครที่สนใจเจ้าตัว ห้าสิบเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะครับกับร้านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนาะแต่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Zoom Camera ที่จัดหากล้องให้เรานะครับแบบรวดเร็วมากๆ แม้ว่าที่อื่นจะไม่มีให้เรานะครับก็ลองติดต่อกันได้เนาะกับ Zoom Camera ครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง The Peak ของเราด้วยสำหรับวันนี้ผมเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ